สบายดีสวัสดีพี่น้องื้อนี้มะอก็ขอคือเกาื้นนี้พี่น้องเ้าสิไปละลายซับมฮามีงูบอยู่30 3,000พันขีพี่น้องเป็นเงินไทยกันหนึ่งรอยบาทเนาะเฮาสิไปย่างตลาดนัดพี่น้องตลาดนัดอยู่บ้านซอกผุ้แหละพี่พน้องเป็นตลาดนัดบ้านซุกเนาะมีทุกบ้านซุก,ซกพี่น้องเดี๋ยวสิไปหลุ่นไปเบิ่งนํากันนะวาเงิน33 0 0 0บรือ 3, วันาเงิน1 0 0่อยบาท ซื้อเครื่องในตลาดสีแดงยังแน่นะพี่น้องนะไปเบิง้งไปหลุ่นไปส้มกันนะพี่น้องเนาะไะไปกันเลยพี่น้องตอนนี้กําลังขีร่รถพี่น้องกําลังขี่รถออกจากบ้านเนาะไปผอกันอยู่ตลาดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันล่มพี่น้องเสียงมันกระสีดังเลย

จิสือยังดียมหองน้เ้กหกแปดสามสี่หนึ่งสิกรมีซื้อนี่นะกระมีดูชิมไหมนะคะพี่บอก นี่นะฮะลูกไี่เล่จิงเลยเฮ้ี่เป็นยังี่งจริงอันนี้น้ใหม่ละพันมหาไม่เงินเงินไล่เดซัมซีฟ

เงินกะเงินเดี๋ซาผ่นนั่นเหมอนเนาะแดดคนเนี่คือร้ายแต่พวกห่านคล้ายเกลือสมังเสือขาทีตัวงากเสือาก็มี เอ้สื่อะแปงไปท่าบ่นี่เลเสือมีตัวงามนะ่มเสือในๆขนมอ่างมะาด้วยขนมขบะโจเซ่ขนมโต๊ะขนมซัดขนมอไขนมมุ้มี่นกเพาหนาหนา

ยังย <łość> ังชิมหาพันมาบังเสียผา่บนี้ไบางใร่รเสยผากลายเู่เนาะก็จะออกมาครายเสียขันยาวหัวยามนาวเดียวนี่ ลายห่านแห้งดิพี่ตัวงามจสืกีฬาเสือกีร่ากามงามมาะชี้นะชี้ออกนี่เนาะทะเลทะเลนี่แหลมเงินว่ะเสือผาพี่น้องนี่แต่ตัวงามๆเนาะนี่แต่ตัวงามๆพี่น้องปู้หน้าน่ะพวกเนี่ยเปลี่ยนกันอุ้มมาว่าปวดปวดแขนเนี่ยผู้หน้าพื่นบอยากนอนสับเสือผาก็มีตัวงามพี่น้องนี่เนาะอุ้ยเสือกระย่าแบบนี้มากเลย เีนน็กสุดพร้อมตบผู้หน้าก็มีอยู่เลยสะเด็กสุดกีฬาหน่อยๆก็มี่ปเลือเงินอยู่ทีมหาพันพี่น้องแต่ว่าไาจะเป็นคนไทยเนาะจะเสียางไปเพิ่มถาสียดิซ่ะ เดิวนอยู่ซาพันระาะว่าเบิร์ดไปแล้วสิ้าพันัน เรนน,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 นุ่มใช้ผกดีเป็นเงืสอนสื่อแพรพี่น้อง2องงหาพันกีบเนาะสองง2ยิบบาทอะ ือแผบเมื่อไหวสักผ้าพี่น้องเลยอันนี้ข้องเอยเป็นสิษยเนาะ เียนกันจายพี่น้องเลยเพบาตะปูนานักแห่งนี้ข่อยอุ่มู้เดียวกับมาไว้ไปสื่อกพัดถ่ายเพล่นนัประสาท่อยมากปิ้นหดทกสนิลูกป่เ่ยปินัวอกบปวดันลูลจีนนะคุน้อมี่เนาะโออาิดานยาปินหัที่สดนเข้มเฮ็ดเค็มกับจันไขมันในเส้นเลือดผิว อยากปิดตัวประสาทหลวงบ้าหูอยากคนอย่า,ยาปิดตัวต้มนุกมหมาตัวเหื่อยา,อากปิดตัวอ่าดพ้นก็กำลังรังมากเนาะพยนจากไหนเลยโลดหรอหาพันเนาะนมันบานเห่าเนี่พี่นอ้องสิฟพันกี่พี่นอ้องโหลดเพิรนแม่พ่นซื้อหายนะ ยังได้แต่โรดพูน้านะเจเจโรดจะหนัเบิังยุกโหอยัออยงได้แต่โรดพี่น้องเไย กะสิมาบากซูฟังบอกว่าเท่าไหร่ดังแงี้ยังแงน่พี่น้องเงินสามสิบพันนะพี่น้องเขาใจว่าสี่ได้สามสิบสามพันกี่เนาะพ่อไปซื้อเมค้าบอกว่าได้แต่สามสิบพันพี่น้องก็เลยซื้อว่าสามสิบเนาะกะมีย่าเพชรพี่น้องช่วงหนึง่งหาพัน,งง 1, 5, นกี่แล้วก็มีขนมนพี่น้องขนมนสัตว์เนาะเกษตรไทยอื่นขนมนสัตว์หาพันกี่พี่น้อง,อง,อง 5, แล้วก็ซื้อลูกสีนในแถวคู่หน้าเนาะลูกสีหนึ่งหาพันพี่น้อง จะก็สื่อแพรบมาไหวซักเครื่องกับหาท่านจะก็สื้อมันแก้วหรือว่าจักมันยังไหลขางผ้าเออนะพี่นเนาะพี่เนาะหัวข้อมันบอกเนาะก็เห็นเอื่เอื่อนมันแก้วก็จะคล้ายโลนหาท่านเนาะก็เลยซื้อมาสิเอาเมี้ยหนึ่งกินนะพี่เนาะหนึ่งยางแล้วก็ทับไข่เนาะไข่รุ่งเครื่องหรือว่าไข่ปีกพ uh okay. ี่น้องกับรั่วทั้งเบิร์ดกับเบิร์ดอยู่เบิร์ดยืนอยู่ซ้ำชิพันกีบแล้วพี่น้องเนาะก็อากาศอันนี้ก็คือแบบ คลิปที่ใส่เงื่นบานยู่่า้สื่อคล้องนะ้พี่น้องแะหรื้ว่าสื่อแนวกินทั้งแหละขอจบคลิปเอาไว้ซ้ำนี้ฝากคนไปพี่น้องผู้ไหลผู้ใจผู้ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยให้คลิปต่อไปในเรื่องพี่น้องขอกันไะรพิ้าายบาย